สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยแหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านเป็นความโชคดีของผมอีกอย่างหนึ่งครับ ไม่นึกว่าจะหาเจอได้ง่ายๆแบบนี้ครับท่านทั้งที่ผมหามาแทบตายครับกว่าจะเจอได้นี่ครับท่านสำหรับเหรียญนี้ปีพศนี้นะครับท่านบอกกันตามตรงนะครับเป็นพระเศียรใหญ่ครับ พูดง่ายๆคือผลิตมาแค่10 กว่าปีแค่นั้นครับท่านแต่ทำไมมันหายากหาเย็นนะก็ไม่รู้ครับท่าน มันคงจะเป็นเพราะ เหตุที่ว่า กองกษาปณ์เริ่ม เร่งที่จะเก็บให้ไปให้หมดจาก ในระบบหมุนเวียนนั่นแหละครับท่านแต่เร่งยังไงก็ไม่หมดแน่นอนครับท่านแต่มันอยู่ที่ว่าเหรียญที่ผลิตน้อยๆเนี่ยเราจะหาเจอกันอีกไหมจะไม่ ติด กองกษาปณ์จะไม่เก็บเข้าไปก่อนหมดก่อนเลยครับแต่เหรียญที่ผลิตเยอะๆนี่ยังไงก็เหลือครับ และเมื่อถึงเวลาที่เขาจะยกเลิกกันใช้แล้วก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิมครับรับรองไม่หมดแน่นอนครับผมรับรองเลยว่า เก็บยังไงก็เก็บไม่หมดครับแต่ยกเว้นอย่างเดียวคือเขาจะยกเลิกการใช้ของเหรียญร.9แค่นั้นแหละครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดแล้วก็ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับเนี่ย2สีตัวติดนะครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในคือสีทองล้วนๆนะครับ เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเนี่ย พอได้เพิ่งได้มาครับก็เลยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูและได้ชมเลยนะครับท่านรอยขีดข่วนในมีนะครับในบรมรูปพงท่านเห็นนะครับชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับท่าน ไม่จำเป็นต้องซูมเข้าใกล้หรอกครับแค่นี้ก็เห็นแล้วครับท่านเพราะเป็นกล้อง แบบนี้มันโอเคอยู่แล้วนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูดิครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับท่านเห็นรอยขีดข่วนปกติธรรมดานี่นะครับมันเหรียญที่ผ่านการใช้มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับนี่ขอบเฟืองเหรียญนี้ สุดยอดครับท่านคมชัดแจ๋วมากครับ สำหรับเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่ เหรียญนี้นะครับท่านดูสิครับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้รอยบุบรอยบี้รอยขีดข่วนมีแน่นอนครับท่านแต่น้อยมากครับไม่ถึงกับ เห็นชัดเจนขนาดนั้นครับท่านแต่ก็มีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีครับบางจุดเห็นเต็มๆเลยนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับชัดเจนแล้วนะครับ ประเทศไทยครับอักษรเบล3ตัวชิดกันอยู่นะครับนี่ครับเห็นไหมปลายปากกาพวกนี้3ตัวชิดกันอยู่ครับ ตัวที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2551ครับท่าน2551นะครับ ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับปี2551เนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่านตามลงไว้นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่าสุดคือ10 บาทไทยและ10 บาทอาราบิกนะครับ ที่ผมเคยบอกว่า แม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นมิล้นแหล่คืออยู่ตรงนี้ครับท่านนี่ครับเห็นไหมจะล้นมิล้นแหล่นี่ไม่มีแนวกั้นเหมือนกับพระเศียรเล็กครับท่านสังเกตดูดีนะครับ เอาพระเศียรเล็ก เหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่มาเปรียบเทียบกันดูกับตรงนี้นะครับที่ มีแนวกั้นกับไม่มีแนวกั้นมันเป็นแบบไหนครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 18,450,000 เหรียญนะครับท่าน 18,450,000 เหรียญนะครับ18 ล้านเศษๆเลยนะครับเนี่ยไม่ถึงกับเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับท่าน ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทพอดิบพอดีครับท่าน ขยับขึ้นมาจาก80นะครับ ขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น100 บาทพอดิบพอดีแล้วครับท่าน UNC นะครับเหรียญละ100 บาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ25 บาทถึง35 บาทเท่านั้นเองนะครับ